โอเคครับผมคือรถสไลด์เรียบร้อยนะครับพี่ป๊อปเจ้าเก่าของเรานั่นเองนะครับมีรถหลายไซส์หลายสไตล์นะครับเลือกส่งได้ทั่วประเทศเลยนะครับรถไซส์เล็กไซส์ใหญ่เนี่ยไม่มีปัญหานะครับพี่ป๊อปเรามีทุกไซส์ทุกคัน เชื่อถือได้มั่นใจได้นะครับพี่ป๊อปรถยกของเรานั่นเองนะครับ จบสดครับนิสสันนะครับ Tiida นะครับปี 2008 นะครับออโต้ 5 ประตูของเรานั่นเองวันนี้ก็ลูกค้าสะดวกโอนเงินมาชำระครบถ้วนตามจำนวนเลยนะฮะเราก็ใส่สไลด์ส่งซะเลยนะครับส่งถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวฮะไม่ต้องมาให้เสียเที่ยวเสียเวลา2 รอบ 3 รอบไม่ต้องขับไม่ต้องลุ้นไม่ต้องกังวลว่ารถถึงบ้านจะเกิดอุบัติเหตุหรือเปล่านะครับรถสไลด์เราเนี่ยถึงหน้าบ้านอย่างแน่นอนครับผม โอ้โหล็อกแน่นหนาครับ สุดยอดจริงๆนะครับพี่ป๊อปเจ้าเก่าของเรานะครับ ส่งทั่วไทยครับ ไม่ไปอเมริกาอย่างเดียวครับทุกที่ไปหมด <laughs> โอ้โหเรียบร้อยนะฮะลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนี่ครับจะซื้อรถที่ PP Auto Car นะครับก็สามารถติดต่อมาที่เพจร้านได้มีแอดมินคอยตอบอยู่ทุกท่านเลยนะครับผม เนี่ยครับลูกค้าไม่สะดวกมารับเองนะครับเราก็มีสไลด์ส่งโอ้โห วันนี้ก็เข้าหลายคันเลยนะฮะ นี่ฮะอันนี้เป็น ES นะครับเครื่อง 2,000 นะครับก็เดี๋ยวติดตามกันได้นะครับในเพจร้านนะครับโอ้โหนี่ก็จบเงินสดไปหลายคันกันเลยทีเดียว นะครับผมแม่คันนี้สวยจริงๆนะ แม่ ทีด้าปี 2008 ออโต้รถแน่นหนานะครับโอ้โหวันนี้ก็มีเข้ากันหลายคันกันเลยทีเดียวนะฮะ นะครับและด้านหลังเนี่ยเราก็เปิดบริการใหม่นะครับมีทั้งแบตเตอรี่นะครับแล้วก็ ติดฟิล์มรถยนต์นะฮะแล้วก็ฟิล์มสไลด์กรอนประตูทุกอย่างเลยครบวงจรเกี่ยวกับรถยนต์นะฮะด้านหลังก็มีอู่ด้วยนะครับพี่หมูฮอนด้าของเรานั่นเอง แม่สวยงามโอเคครับผม จะส่งปลอดภัยขอบคุณมากๆนะครับที่อุดหนุน PP Auto Car นะครับ ขอบคุณครับผม เรียบร้อยแล้วนะครับผม นะครับ ส่งไม่ไกลครับคันที่ส่งแค่สุขุมวิทเองนะฮะเราก็ส่งหมดนะครับผมในกรุงเทพนะครับ โอเค ขอบคุณมากๆครับผม